เป็นคลินิกครบวงจรที่ดูแลตั้งแต่ผิวหน้าจนถึงเรื่องตัวเรื่อง body เราก็จะมีตั้งแต่ดูแลตั้งแต่ปัญหาตั้งแต่สิว เป็นโรคผิวหนังทั่วไปจนถึงบางคนที่ต้องการยกกระชับหน้าทำหน้าเรียวในการเติมจมูก เติมคางหรือว่าทั้งตัวก็มีตั้งแต่การดูดไขมันแก้ความหย่อนคล้อยนะครับ พอที่นิยมก็โปรแกรมรักษาสิว เป็นการรักษาสิวด้วยแสง เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ใช้ในการรักษาสิวพวกสิวดื้อยา สิวผื่นแพ้ สิวผดได้ ตัวนี้เนี่ยได้อย.ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ก่อนที่จะรับการบริการอะไรเนี่ยก็อยากให้หาข้อมูลมาก่อนนะครับ ดูเรื่องโปรไฟล์ของแพทย์นะครับ การใช้เครื่องมือแล้วก็ดูวิธีการที่ปลอดภัย จะเป็นอีกทางหนึ่งที่เราทำแล้วเกิดผลดีกับตัวเราจริงๆนะครับ